ได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง
เออ
ชื่อ The Five Secrets You Must Discover Before You Die
ห้าความลับที่คุณควรจะค้นพบก่อนที่คุณจะตาย
หนังสือเล่มนี้เขียนโดยดรจอห์นไอโซเขาเป็นนักคิดนักเขียนในเชิงการจิตวิเคราะห์และก็การพัฒนาศักยภาพเป็นชาวอเมริกันนะครับแล้วก็เขาเกิดความคิดแบบที่เรากำลังคุยกันเนี่ยนะครับก็คือทำไมคนจำนวนมากถึง
อืม
ไม่ได้คิดเรื่องความตายกันแล้วก็มันจะดีกว่านี้ไหมถ้าเราสามารถได้ล่วงรู้สิ่งที่เป็นความลับก่อนที่เราจะลาจากโลกนี้ไป มันคงจะดีมากนะถ้าเรามีคนที่ผ่านชีวิตมาประมาณหนึ่งแล้วพูดง่ายๆคือผู้อาวุโส
อืม
แล้วก็มาพูดถึงบางอย่างที่มันเป็น word of wisdom เป็นคำพูดที่เป็นปัญญาญาณ
อืม อืมอืม
ที่สำคัญกับชีวิตให้เราฟัง
เป็นความรู้ที่ดี
เป็นความรู้ที่ดีครับนั่นก็เป็นที่มาที่เขาคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับโปรเจกต์เขาอ่ะจะทำเป็นรายการโทรทัศน์ก่อนทีแรกก็คือเขาจะประกาศไปครับประกาศไปกับคนจำนวนมากเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน คนบอกว่าให้คุณเสนอชื่อคนแก่
อืม
ที่คุณคิดว่าน่าสนใจ
อ่า
แล้วเราก็จะมาคัดดูแล้วก็สุดท้ายก็เหลือสองร้อยสามสิบห้าคนครับพี่ดู
ครับ อ่า
ในจำนวนนี้เป็นคนแก่อายุระหว่างห้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยห้าปีแล้วก็ไปคุยกับคนแก่เหล่านี้นะครับพี่ดูคนละ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง
อ
เกิดเป็นืรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งที่ออกอากาศทางอเมริกาแล้วก็แคนาดาแล้วสุดท้ายก็กลายไปเป็นหนังสือเล่มนี้ฮะฮะ
ม อ๋อคุณหมายความว่าสองร้อยกว่าคนเนี่ย
ครับ
เราย่อยรวมสิ่งที่เขา ผ่านชีวิตมา
ใช่
เหลือห้าข้อที่คุณควรรู้
ใช่ครับฮะ
ไอ้โอ้โหนี่กลายเป็นเรื่องแบบเฮ้ย
ฮะ
ต้องรู้เลยว่ะ
ครับ
จะไปรอแก่ไม่ได้แล้วรู้ก่อนเลยดีกว่าอะไรอย่างนี้นะ
ใช่รู้ก่อนตายความลับห้าข้อ
เอาเลยครับอยากรู้เลยห้าข้อเนี่ยอ่ะ
ที่คุณต้องค้นให้พบก่อนตายนะข้อที่หนึ่ง
ครับ
ซื่อสัตย์กับตนเอง คนจำนวนมากไม่ได้ถามตัวเองอย่างแท้จริงนะว่าเราเราเป็นใครเราควรจะทำอะไรเราเกิดมาเพื่อที่จะทำอะไรนะครับเราควรจะวางตำแหน่งตัวเองไว้ตรงไหนเพื่อที่เราจะได้ทำสิ่งที่ มันเป็นความสุขเป็นความ ใช่ที่แท้จริงของชีวิตเรานะครับความลับข้อที่สองเนี่ยดีมากเลย อย่าปล่อยให้เสียดาย
อ่า
ฮะอย่าปล่อยให้เสียดายซึ่งผมว่าคนจำนวนมากอย่างที่บอกแล้วเนี่ยมีชีวิตที่พอผ่านชีวิตไประยะหนึ่งแล้วอะ รู้สึกเสียดายจังเลยที่ไม่ได้ทำไอ้นี่ตอนนั้น เสียดายจังเลยที่ไม่ได้เลือกคนนี้ตอนนั้นคำแนะนำควบคู่กันสำหรับข้อนี้ก็คือต้องใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญ กล้าที่จะเลือกกล้าที่จะแลกกล้าที่จะตัดสินใจ
ในทางที่ดีนะครับในทางที่ดี
ถูกต้องครับข้อที่สามครับให้ใช้ชีวิตด้วยความรักคนจำนวนมากเนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับเรื่อง วัตถุ
ครับ
ทั้งๆที่แท้จริงแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนรอบๆข้างเรา
ความรักมันจะตามมาด้วยทุกอย่างนะครับความร่วมมือ
ใช่
ความมีทัศนคติที่ดีคนเดินมาถ้าคุณรักเขาซะแล้วเนี่ยเขาทำอะไรมันก็ดีไปหมด
ฮะ ครับ
แล้วถ้าเรารักทุกคนทุกคนรักเราอ่ะมันก็ยิ่งดีไปใหญ่ใช่ไหมเขาขับรถมาไม่ดีเรารักเขาเราก็ให้อภัยเอ้ยไม่เป็นไรเขาอาจจะเดือดร้อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับผม ครับ ความลับข้อที่สี่ครับอยู่กับปัจจุบัน
อ่า
ฮะ
นึกถึงอดีตมันก็แก้ไม่ได้แล้ว
ครับ
นึกถึงอนาคตมันก็ยังไม่ถึง
ครับ
ถ้าไปกลัวซะ
ฮะ
ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
ก็เป็นทุกข์เลยเป็น
ผมว่าคนจำนวนมากไปเลยนะทั้งๆที่ สิ่งที่อยู่ในกำมือของเราเราสามารถ
ไอ้ไอ้ปัจจุบันเนี่ย
ปฏิบัติกับมันยังไงก็ได้ทำให้มันดีให้มันร้ายก็ได้คือปัจจุบัน
แต่ไม่ทำ อ่า
แต่เรามักจะไม่ทำนะผู้อาวุโสเหล่านี้แนะนำให้อยู่กับปัจจุบันนะฮะความลับข้อสุดท้ายครับก็คือให้มากกว่ารับ
ครับ อยู่กับปัจจุบัน เพราะสิ่งต่างๆในโลกมันอยู่ตั้งอยู่เดี่ยวๆแล้วมันอยู่บนโลกนี้ไม่ได้
ครับ
มันต้องเกื้อกูลกัน
ครับ
เป็นส่วนประกอบ
ผมคิดว่าตอนที่เราอายุยังน้อยเนี่ยเราอยากได้เยอะพี่ดูสังเกตไหมเราอยากได้นู่นได้นี่เยอะแยะเนี่ยแต่พอเราผ่านชีวิตร้อนหนาวมาประมาณนึงอะเราจะเริ่มค้นพบแล้วว่าการให้เนี่ยมันเป็นความสุขที่ยั่งยืนและก็จริงแท้กว่าที่เรารับอีกนะนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าข้อนี้ดีมากนะฮะ
ครับชัดเจน
ทั้งหมดห้าข้อเนี่ยพี่ดูสังเกตไหมครับว่ามันดูเหมือนเป็นเรื่อง เรื่องรู้แล้วอะเนาะ
เรื่องรู้แล้วแล้วบางทีมองข้ามด้วย
ใช่ครับผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราขาดไปคือขาดการตระหนักถึงมัน
ว่ามันสำคัญ
ว่ามันสำคัญใช่ใช่
ย้ำอีกทีห้าข้อ หนึ่งซื่อสัตย์ต่อตัวเองว่าเราเป็นใครอะไรทำอะไรสอง
อย่าปล่อยให้เสียดาย
อย่าปล่อยให้ มีคำว่าเสียดายเกิดขึ้นสามใช้ชีวิต
ด้วยความรัก
ด้วยความรักสี่อยู่กับปัจจุบันและห้า
ให้มากกว่ารับ
ให้มากกว่ารับ
ครับ
อ่าฝากกันไว้
ผมเกิดความสงสัยเหมือนกันอยากรู้ว่าเออแล้วผู้อาวุโสชาวไทยเนี่ย
เออ
มีคำแนะนำดีๆให้กับพวกเราหรือเปล่าก็เลยให้ทีมงานเจาะใจครับไปดูเอากล้องไปลองถามท่านเหล่านั้น
เออ ครับ
คนที่ผ่านโลกมามากๆเนี่ยครับว่ามีอะไรจะแนะนำ ว่าเป็นความลับที่คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยควรจะรู้ก่อนตายไหม
ดีมาก
ชมดูครับ
ชมครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดของการใช้ชีวิตก็คือการทำความดี ทั้งส่วนตัวและก็ส่วนรวม
เราจะต้องเลือกที่จะอยู่ในที่ที่ทำให้เรามีความสุขที่ไหนที่เราทุกข์หรือเราไม่มีความสุข เราก็จะ ไม่อยู่ที่นั่น
ไม่ทะเยอทะยานมากจนเกินตัวนะครับ แล้วก็ทำในสิ่งที่ชอบ มองโลกในแง่ดี
ต้องมีความกตัญญูถึงจะได้มีความรุ่งเรืองค่ะ
วันนี้เราทำให้ดีที่สุด พรุ่งนี้ไม่แน่ อยู่บนโลกนี้เหมือนอยู่บนเส้นด้าย
ชีวิตคนเราต้องทำตัวให้ร่าเริงสนุกสนาน มีโอกาสก็ร้องรำทำเพลงมั่ง ตอนเย็นกลับมาก็ออกกำลังกายเล่นไทเก๊ก กลางค่ำกลางคืนก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ
ทำตัวสบายสบายไม่เครียด ยิ้มเก่งๆไว้ครับ
เป็นไงครับพี่ดู
น่ารักครับแล้วก็แล้วก็
น่ารักดีอ๋อ
ผมเชื่อว่าทุกอันเนี่ยเป็นประโยชน์กับพวกเรา
ครับผมฮะฮะฮะ
อืม ชัดเจน
ความจริงคนใกล้ๆตัวผมเนี่ยก็ได้พูดอะไรที่วิผมว่ามันเป็นเรื่องที่ที่น่าคิดมากๆให้กับผมนะครับ
ครับ
คุณแม่ผมครับพี่ดูคุณเพ็ญศรีชัยนรงค์สิงห์ปีนี้อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเกือบแปดสิบแล้ว
ครับ จ้ะ
แม่พูดอยู่ประโยคหนึ่งผมชอบมากเลยครับแล้วก็เอามันมาใช้กับชีวิตอยู่เสมอครับพี่ดู
ครับ
แม่พูดว่า ไม่ว่าอยู่ที่ไหน เราต้องอยู่ให้สบายใจเลย
ดีกว่าสบายกายเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
กายมันไม่เป็นไรมันไม่แต่ใจมันเรื่องใหญ่
ครับผมเอ่อผมก็เลยคิดว่าเอ้ยพี่ดูครับปีนี้เราก็สี่สิบปลายปลายห้าสิบต้นๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าผ่านโลกมาประมาณหนึ่งเนี่ย
อ่าอันนี้เรื่องดี ครับ ครับ อ่ะ
เรามีอะไรสักประโยคที่จะฝากกับคุณผู้ชมเจาะใจไหม
ฝากครับโอเค โอเค
ให้มันเป็น เรื่องที่คุณควรรู้ก่อนตายนะครับ
ครับเอาเลยครับ
ผมก่อนนะ
เชิญ
ผมอายุน้อยกว่านิดนึง
เชิญ
สำหรับผมนะครับอย่ายอมมีชีวิตชนิดที่ต้องทนอยู่กับมันไปทั้งชีวิต ผมพบคนจำนวนมากอะที่แบบเออ
ทนไป
ไม่ชอบชีวิตตัวเอง
แล้วก็ทนเอาอย่างเงี้ย
ไม่ชอบงานที่ทำอยู่ไม่ชอบคณะที่เรียนอยู่แต่ก็ยอมจำนนที่จะทนทำไปเรื่อย
ซึ่งจริงๆมันเปลี่ยนได้
ๆผมว่าชีวิตเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้สำคัญก็คือถ้ากล้าเลือกคุณต้องกล้าแลกผมไม่อยากให้คุณเป็นคนที่พออายุมากประมาณนึงแก่ๆนั่งอยู่ในสวนแล้วแบบนั่งนั่งทบทวนกับตัวเองแล้วก็พูดกับตัวเองว่าโหรู้งี้ตอนนั้นเราน่าจะอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เพราะมันยังมีชีวิตอยู่
รู้อะไรไม่เจ็บปวดเท่ารู้งี้ครับพี่ดูครับ
เก่งเก่งเก่งชัดเจน
คุณสัญญาบ้าง
อ่าของผมมาจากสิ่งที่คุณพูดตอนต้นรายการต้นช่วงนี้เลย
ครับ
เรามักคิดว่าเราไม่มีวันตาย
ฮะ
เราเลยสร้างทัศนะผิดๆในชีวิตสำหรับผมความสุขของทุกคนก็คือการสมหวัง จงหวังให้น้อยครับ เราเป็นผู้มาอาศัยอยู่เพียงช่วงเวลาหนึ่งเมื่อคุณหวังมากคุณจะทำลายสิ่งแวดล้อมมากโลภมากอยากได้นั่นอยากเป็นนี่อยากได้นู่นอยากได้นู่นอยากได้นี่ ได้มายังกับว่าจะครอบครองมันตลอดชีวิตเดี๋ยวคุณก็ตาย แบ่งให้คนอื่นเขาใช้บ้างแบ่งคนอื่นเขาได้มั่งหวังน้อยแล้วจะสมหวังเสมอถ้าใครบอกว่าแปลว่า ไม่ทะเยอทะยานไม่กระตือรือ ถูกครับอย่าทะเยอทะยานอยู่ตามสภาพของเราหวังน้อยก็มีความสุขได้จริงๆเรากินอาหารแค่สามมื้อหายใจพอๆกันหมดจะรวยจะจน อยู่ในห้องได้แค่นี้แหละ นอนกิ้งยังไงเตียงก็ไม่ต้องใหญ่ขนาดไหนมันก็เตียงแค่นี้แหละ หวังน้อยและจะสมหวังสำหรับผมครับ
ยอดเยี่ยมมากครับน่าคิดแล้วก็คมคาย
โอเคแหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ช่วงชมกันไปชมกันมา หมด